ห่างหันกว้างโอ้ยได้เห็นอยู่หนังมือถือชวยอยากฮูจักเฮงหรออีฟความคับจัก2-3คอรเนอร์งแองขวัญยิ่งแน่ยังได้ยินเสียงกงเสียงข้ามาน้อล่ะฮเยน้อ อันว่าเตียงไปเตยังเตียง่อเหืือนั่นน่เตียงเมือเหนือยังเตียง่ตจ้างเตียงขึ้นฝ้ายังเตียง่อบุญหลวงกว่าน้องยาว่าไอเต่าตั้งน้ำปลาลิงมาลู่เต่าเต่าตั้งฟูปลาลงมาป่านแต่ ยาบ่าปีกูเต่าตั้งบ้านสาวลิงมัดตอมแต่หาวันอายเออหาโอ้อยาบ่าตุนบ่บัวมาเกิดเป็นลาว่านนเนองตุนบ่มามาเกิดเป็นใจกว่านง กิ่งใจเกิงตอลาหกกานันเดีฮหกเอ้ยนาลาเกิงตอลาวิเตโลลาวีฮาบาบอสยังกันเดียฮาฟอลาเลี้ยงมาลอบปิ่นลวงกว่านออันวาเลตตอนาจุมบอต้องมาเนี่ยไอเอ้ยสองเขียนสวย คือบ่อห่มผู้อากันเด้ฮ่เฮายิงนี่เลยกว่าอินเป็นจู้คือสิรอเป็นด้วงกันแด้อ้วนอายเออฮาโอ้ใครนี่นะมาเหลือแหงเหลือลูกันแด้เป้ยวาสิตันดวงจูมาเหลือแหงกันแด้นอ đưa hèn nong côn hai leo dạn, pi ai si vo nong tam ai si, le, si ai si đê tép bùi ử na sway. la phu yu, luk, kay, si sai chai, nhí, อันนี้นากากสุมหาโอ้ยหาโอ้ยจังมามวนกันเด้น้องยิ่งหักลา,ายโอ้ยหัวใจปีใจเนอ้อจังมาลีใจรอได้ยินเสียงป้าหวานตื่มแตนใจหม่อมเกินเด้สายใจอย้ยโอ้ยหาโอ้ยน้องยิงเอ้ยคือมาเลืออ,อ้ยโอุดอุอน่นควายเือจงบ่เห็นหางเด้ เรือคดตั้งหินล้านจึงบอเห็นฮือนจูสินได้นองหักดาอยโอยหาโอยอัน่าขวัญใจน้ำยังเอ้ยโสไปเติเตี้ยวเบิ้งถามหาอนเน้อจูหักดาโอยหาโอยอันบาเมื่อเมืองใายเน้อจิ๋วันเตี้ยวสาวยามบานป่าไปวานใต้ตั้งหนาจิ๋วันสาวก้อนป่าแต่ลอหัวกอใจ อโอ้ยเมื่อเมืองเหนือเนอ้อจิหวันสาวก้อนเข่าแต่โออีกกินเข่าอ้อนก็อีกหวันค้าหลายหน้าเน้ออีกกินป่าก็จิหวันค้าหลายหวานอีกต่างจูก็เมื่อสาวลายเมืองแต่ลอหวัวก,ก็ใจเอ้ยอ้อขวัญใจน้ีเงยบุญสองเฮ้าเปิืงกันเน้อเื่เสียต่อบกตาเน้อเื่ผงพาต่าาเอเบิใจ ไหลกันเดียวซึงเมื่ออวนกันนอนแต่ลอหัวกอใจ